สีเขียวหมากทรงปุ้ม สีขาวดาวกระจาย แล้วก็เดินเป็นสุดริมขวานะครับ เป็นหมากไม่ค่อยดีนะครับ กระจัดกระจายหมดเลยครับ สีเขียวอาจารย์ช้ำน้อย เซียนน้อยหรืออาจารย์ช้ำน้อยครับ หมากสีเขียวเดินก่อน ขึ้นสูงครับยึดตากลาง สีขาวเปิดเป็นทรงดาว แล้วก็เบียดเข้ากิน สีเขียวปิด ไหลลงมาครับ เบียดขึ้นไป ไปครับ สีขาวเข้ามุม เป็นหมากสุดมุมเดียวนะครับ ขึ้นไปครับอาจารย์ช้ำน้อย เดินขึ้นไปอีกครับ สีขาวแทรกกินไม่ได้นะครับ แล้วก็คาไว้ตรงนั้นนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ สีขาวเข้ามุม ยึดตากลางครับสีเขียว สีขาวต่อขึ้นมา อาจารย์ช้ำน้อยไหลขึ้นไปครับ ไล่ตัวนี้ก่อนครับ สีขาวหลบ เอาตัวนี้ไปเข้าฮอตครับ ถึงจะได้เปรียบครับยังดูไม่ออกนะครับ เป็นต่อก็ไม่มากนะครับสีเขียว มาลุ้นปลายกระดานครับ สีขาวยังเข้าฮอตไม่ได้ครับ เดินตัวนี้มาก่อนครับ อาจารย์ชำน้อยเข้าฮอตไป สีขาวเข้าฮอต ดึงฮอตออกมา สีเขียวไหลขึ้นไปครับ ไหลขึ้นไปอีกครับ สีขาวเริ่มเป็นรองนะครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับ อาจารย์แชมป์น้อยครับเห็นแต้มสำคัญ โยนให้กินครับ กินสองต่อ สีขาวกิน เห็นแต้มนี้ครับแต้มต่อฮอต เป็นแต้มปิดเกมเลยครับ จังหวะนี้ครับสีขาวขอยอมแพ้ เยี่ยม เป็นเกมจาก เอฟ ซี นะครับ คุณกรพงศ์ กรพงศ์ครับสีเขียวเดินก่อน สีขาวเปิดเป็นทรงห้าแต้ม สีเขียวยังไม่รู้ครับทรงอะไร สีเขียวมาตรฐานครับ สีขาวเล่นโจรหลัง ไปครับเข้าตำแหน่ง เพื่อนๆดูจังหวะนี้ครับ สีขาวเดินแปดสิบเอ็ดตัวนี้ผิดแพ้นะครับ ถ้าเราเดินหลังนะครับ อย่าเดินตัวนี้นะครับแพ้หมดนะครับ ตัวที่ถูกต้องต้องเดินสองมาหกเป็นสามเหลี่ยม แล้วดูสีเขียวนะครับ วิธีรับมือโจรรูปนี้ครับ ดูเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ตีถูกต้องทุกอย่าง จังหวะนี้ก็ต่อขึ้นไปครับ สีเขียวกิน สีขาวเข้ากินครับ ดูตรงนี้ครับ สีเขียวไม่หลบนะครับตรงนี้ ปล่อยให้กินเลย แล้วเดี๋ยวสีขาวกินอีกหนึ่งจังหวะครับสีเขียวขึ้นไปครับ เตรียมกินสอง กินสองต่อครับ สีขาวยังเข้าฮอตไม่ได้ครับตรงนี้ แล้วก็เดินสามมาเจ็ด สีเขียวต่อขึ้นไปครับ แล้วก็เป็นการบังคับเข้าฮอต ถ้าไม่เข้าโดนกินนะครับ สีขาวเข้าฮอต แล้วดูจังหวะนี้ครับโยนให้กิน ปิดเกมสองต่อ สวยงามครับ เยี่ยม เป็นเกมจาก เอฟ ซี นะครับ คุณชาติชาย สีเขียวครับเดินก่อน ตัวล่างตามขึ้นไปครับ สีขาวซ่อนรูป สีเขียวเปิดแบบนี้ไม่ทรงปุ้มก็สามตัวเรียง สีขาวตั้งรับเป็นทรงดาว เล่นเป็นสามตัวเรียงครับสีขาว สีเขียวต่อตัวสูงทิ้งครับ เล่นเป็นสามตัวเรียงตัดข้าง สามสิบเอ็ดไปยี่สิบเจ็ดครับสีเขียว ขาวสองมาหกครับ เตรียมต่อขึ้นมา แล้วก็ต่อขึ้นมาครับ สีเขียวขึ้นไปครับเตรียมแทรกกิน สีขาวเดินตัวล่างครับเตรียมมากัน แต่ไม่ทันแล้วครับสีเขียวแทรกกิน สีขาวหลบ ดูให้ดีนะครับ สีขาวครับ โดนแบบนี้ครับ สีเขียวโยนให้กินครับ โยนให้กินอีกตัว แล้วเดินตัวนี้มารับ สีขาวกิน เขียวกินสามต่อ เข้าฮอต ดูปลายกระดานครับ สีเขียวเอาฮอตมาไล่ หลบครับ ดึงฮอตมาตานี้ครับ จะไปสามสิบสองครับไปกัน สีขาวเดินเบี้ยออกมา กินก่อนครับหนึ่งตัว สีเขียวกินครับ ตัวเท่ากัน แต่เบี้ยสีเขียวสูงกว่าครับ ไปแล้วครับ สีขาวรีบเดินเบี้ยลงมาครับ เข่าฮอตสามสิบสองครับ เขียวดึงฮอตมาสุด ไม่น่ารอดครับสีขาว เดินเบี้ยเข้ามุม เข้าฮอตตัวที่สองครับสีเขียว ดึงฮอตกลับไป สีเขียวเอาฮอตมาขังนะครับ ไม่มีตัวเดินครับโยนให้กิน ไม่มีปัญหาครับ เยี่ยม เซียนปาย่าครับ สีฟ้าเดินก่อน ย่อครับไม่ขึ้นสูง สีขาวขึ้นสูง ไล่กินเลยครับ ดูตรงนี้ ไหลลงมาครับเล่นเป็นพุ่งหัวหลัง ไล่กินเลยครับสีฟ้า มาตัวนี้ครับ เตรียมไหลเบี้ย ไปเข้ากิน ไปแล้วครับเตรียมแทรกกิน ไล่กินทางนี้ครับ สีขาวครับยังไม่รับ แล้วก็มาแทรกกินจังหวะนี้ เซียนปาย่าโยนให้กินครับ เอาให้เสียทางไปก่อน แล้วก็ไหลขึ้นไป ตรงนี้สีขาว ถ้าต่อทิ้ง ฐานเปิด สีฟ้าไหลไปเข้าฮอตได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ยอมให้ลงตากด ขึ้นไปครับเซียนปาย่า ตัวล่างออกแล้วครับ ต่อทิ้งครับ ไหลขึ้นไป สีขาวลงมา เซียนปาย่าต่อขึ้นไป สีขาวครับ เซียนปาย่า เข้าฮอตกดกิน หลบครับ สีฟ้าขึ้นไป ลงมาครับสีขาว เซียนปาย่าครับไปทางนี้ ไหลขึ้นไป สีขาวเข้าฮอตไปก่อนครับ ขึ้นไปครับสีฟ้า ไปครับ ดูตรงนี้ครับ เซียนปาย่าเข้าฮอตกดกิน หลบไม่ได้นะครับกำลังจะเสียฟรี สีขาวต้องปิดครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ โดนแบบนี้ครับเซียนปาย่าโยนให้กิน ถ้าใช้ฮอตกิน ฮอตสีฟ้าโยนมาตาสิบกินสองต่อ สีขาวครับใช้เบี้ยกิน แล้วโดนแบบนี้ ฮอตขาวกิน สีฟ้ากินสามต่อ เยี่ยม เซียนน้อยหรืออาจารย์แชมป์น้อยครับ หมากสีฟ้าครับเดินก่อน สีขาวตัดหน้า เดินขึ้นไปครับ ยังไม่มีอะไรตรงนี้เปิดหมากธรรมดาครับ ต้องดูว่าสีขาวจะเล่นตัดหน้าทรงอะไร แล้วก็เป็นตัดหน้าทรงธรรมดาครับ อาจารย์ชำน้อยครับ ต่อลงไป สีขาวออกตัวนี้ สีฟ้าไปแบบนี้ครับ ไหลขึ้นไป สีขาวออกตุกล่าง ดูจังหวะนี้ครับ อาจารย์ชำน้อยมาแบบนี้ครับ แต้มนี้สวยนะครับ ขึ้นไป สีขาว แก้ยังไงครับต่อขึ้นมา ดูท่าทางแล้วจะหมดตาเดินก่อนนะครับสีขาว ไปครับ ไป หมดตาเดินพอดีครับ มีต่ออีกหนึ่งกระดาน กระดานที่สองครับอาจารย์ชำน้อยหมากสีขาวเดินหลัง สีฟ้าย่อครับสีขาวขึ้นสูง สีขาวมาตรฐาน สีฟ้าโจรก่อน จังหวะนี้สีฟ้านะครับต่อลงไป เล่นเป็นโจรก่อนตัดข้าง เดินขึ้นไปครับ ให้ดูตรงนี้ครับ อาจารย์แชมป์น้อยออกตัวนี้ เดินเข้ามุมครับ สิบเอ็ดมาสิบหก แล้วดูตรงนี้ครับ สีฟ้าแทรกกิน ดูครับ อาจารย์ชำน้อยไม่รับด้วยนะครับ จังหวะนี้ปล่อยให้กิน แล้วก็ไหลมาเข้าฮอต สีฟ้าต่อขึ้นไป ขึ้นไปครับสีฟ้า อาจารย์แชมป์น้อยครับเลือกกินได้ครับตรงนี้ แล้วก็ตัดสินใจ เข้าตาตรง กดกิน ถ้าสวนใช้ฮอตกินนะครับ ตรงนี้สีฟ้า หลบไปครับ สีขาวทำไงครับ เอาฮอตมากดกิน ไม่กลัวว่าจะเสียฮอตนะครับในจังหวะต่อไป สีขาวกิน สีฟ้าต่อฮอตครับ ดูเหมือนหมากจะออกเสมอนะครับแต่ดูให้จบ จังหวะพอดีเป๊ะ ไหลลงมาครับ แล้วก็เข้าฮอตตรงๆครับ สีฟ้าจะเข้าฮอตตาสี่ไม่ได้นะครับ แล้วก็เข้าฮอตตาสาม ก็โดนต่อฮอต สีฟ้าขึ้นไปครับ เตรียมเส้นแล้วเข้าฮอต อาจารย์ชำน้อยดึงฮอตมาตานี้ สีฟ้าโยนให้กิน แล้วก็เข้าฮอต ดูตรงนี้ครับ ปล่อยให้กินครับ แล้วดึงฮอตกลับไป จบเกม เยี่ยม